สวัสดีครับมาพบผมเช่นเคยนะครับ ปอบุญสอาดครับ ผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ของ Ford สาขาพระประแดงนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาทำการปิดนะครับผมระบบแชร์ที่ตั้งของ Ford Next Gen ของเรานะครับ Ford Next Gen ของเรานะครับ จะมีแอปพลิเคชัน Ford Pass และยังสามารถนะครับ ค้นหาตัวรถนะครับ ได้จากแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันดับแรกนะครับ เราก็ทำการสตาร์ทรถนะครับ เคลียร์หน้าจอครับ เคลียร์หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอยู่แล้วนะ <laughs> นะครับแล้วเราก็มาที่หน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะครับ ตัวหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ตัวนี้นะครับ เรากดที่ตำแหน่งรูปรถนะครับ รูปรถทางด้านขวามือมุมบนนะครับ จะมีเรื่องของการควบคุมนะครับ และก็การตั้งค่า เรากดไปที่การตั้งค่านะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จ แล้วนะครับ เราก็มาเลือกในตำแหน่งการเชื่อมต่อนะครับ มาที่ตำแหน่งการเชื่อมต่อแล้วนะครับ ในการเชื่อมต่อตัวนี้จะทำอะไรได้บ้างนะครับ คุณสมบัติการเชื่อมต่อที่รถยนต์นะครับ และก็บลูทูธนะครับผม และก็การแสดงผลแอปพลิเคชันแบบไร้สายนั่นเอง และก็ การจัดการเครือข่าย Wi-Fi นะครับ เราแตะไปที่คุณสมบัติ รถยนต์ที่เชื่อมต่อนะครับ เมื่อเราแตะที่คุณสมบัติการเชื่อมต่อรถยนต์แล้วนะครับ เลือกได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับอของเราตัวนี้นะครับเป็นรถ Test Drive นะครับผมเราทำการเปิดทุกระบบแล้วนะครับ การเชื่อมต่อของตัวรถนะครับ การแชร์ข้อมูลตัวรถยนต์นะครับ และแชร์ตำแหน่งของรถยนต์ เราทำการปิดการแชร์ตำแหน่งของรถยนต์นะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะไม่สามารถค้นหาตำแหน่งที่ตั้งของตัวรถได้แล้วนะครับผม คลิปนี้มีประโยชน์หรือไม่นะครับผมชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็อยากได้นะครับ การใช้งานแบบไหนนะครับ คอมเมนต์ทางด้านล่างนะครับ อยากให้เราทำคลิป อธิบายการใช้งานลักษณะไหนนะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ สวัสดีครับ